มันเปลี่ยนไปมากเราโล่งอกนะแล้วเราก็หัวเราะ เขาสองคนแบบหยุดนิ่งเราตกใจเลยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าฉันไม่ได้ยินเสียงหัวเราะของยูอะตั้งหลายปีแล้วแล้วก็
อืม
โอ้ยเราเป็นคนที่น่ากลัวขนาดนั้นเลยก็
อืม
อันเนี้ยค่ะก็คือแบบว่ามันเป็นความสุข ที่ถ่ายทอดออกมาจริงๆเมื่อก่อน ก็จะฝืนยิ้มเวลาที่เขาเข้าบ้านก็คือ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง นะคะแต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
พอเราปล่อยวางทุกอย่างเนี่ย มันทำให้ หนูเนี่ยมีความรู้สึกมันอธิบายไม่ถูกอะค่ะคือเราเบาสบายแล้วจิตใจเราเบิกบานนะคะ
จะภาคเพียรตามฝึกฝน จนเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์